สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับพลวัฒน์ฟาร์ม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ไร่ฟักทองของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งด้านหลังที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ จะเป็นแปลงสีเขียวๆนั่นคือ ไร่ฟักทองนะครับ ไร่ฟักทองที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ประกายเพชรนะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์ใหญ่นะครับ หลังจาก ที่ผมได้ปลูกสายพันธุ์เล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สายพันธุ์บึงกาฬ รอบนี้ผมก็จะปลูกสายพันธุ์ใหญ่นะครับ ลองดูนะครับ สำหรับสายพันธุ์ประกายเพชรนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ว่าลูกของเขา จะลูกโตแค่ไหนนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็จะพาท่านผู้ชม ไปเดินชมพร้อมๆกันกับผมได้เลยนะครับ ไปกันเลย ไปกันเลยครับ นี่นะครับ ก็จะมีหลายรุ่นมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ผสมเกสรเองนะครับ ผมให้ น้องผึ้งนะครับ ช่วยผสมเกสรให้ และนี่นะครับ คือลูกที่ เพิ่งติดนะครับ เพิ่งผสมเกสรติดนะครับ ไม่กี่วันนะครับ คือน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่นนี้ รุ่นสุดท้ายก็เพิ่งผสมเกสรไปนะครับ พาท่านผู้ชมเดินดูนะครับ แล้วก็จะพาไปดูรุ่นแรกนะครับ ที่ผสมเกสรติดนะครับ ก่อนเพื่อนนะครับ ว่าลูกจะโตแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นที่ สองนะครับ รุ่นที่สองนะครับนี่ รุ่นที่สองก็ ลูก โตมากอยู่นะครับ รุ่นที่สองนี้นะครับ ลูกอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เบี้ยวๆนะครับ รุ่นที่สองนะครับ ขนาด หนึ่งโลนะครับ นี่น้ำหนักขนาดหนึ่งโลครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เดินชมเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับ ว่ารุ่นแรกนะครับจะพาไปดูรุ่นแรกนะว่าลูกจะโตเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นรุ่นที่สองเหมือนกันนะครับ นี่ ลูกก็ ยังไม่โตมากเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งโลถึงหนึ่งโลครึ่งนะครับ ประมาณนี้ พาท่านผู้ชมเดินเข้าไปดูนะครับ เดินดูเรื่อยๆครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับนี่ หลายรุ่นนะครับ รุ่นแรกรุ่นสองนะครับ รุ่นสุดท้าย นี่ก็เริ่มกำลังโตนะครับ ช่วงนี้ อากาศร้อนมากนะครับ ตอนนี้ผมกำลังให้น้ำฟักทองอยู่ นี่ก็รุ่น สองรุ่นสามนะครับ มีหลายรุ่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูรุ่นแรกกัน นะครับ ว่าลูกโตเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อากาศร้อนมาก ฟักทอง ต้องการน้ำนะครับ ผมก็กำลังให้น้ำอยู่ ระบบการให้น้ำของผมก็เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ซึ่งต่างจาก รอบที่แล้วนะครับ คือเป็นระบบให้น้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ นี่ครับ อายุฟักทองนับจากหยอดหยอดลงเมล็ดนะครับ ผมหยอด เมล็ดลงดินเลยนะครับ ไม่ได้เพาะกล้านะครับ ก็อายุ นับจากวันที่หยอดถึงวันนี้นะครับ ก็ เข้าสู่วันที่ห้าสิบเก้านะครับ ที่ห้าสิบเก้านะครับ ต้นก็ ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ นี่นะครับ บางต้นก็ เริ่มใบเหลืองนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ สวยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ รุ่นแรกอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ เจอแล้วนะครับ รุ่นแรกนะครับ หาท่านผู้ชมลงมาดูนะครับ รุ่นแรก นี่ครับ นี่ครับ รุ่นแรก รุ่นแรกนะครับ เออใบติดไหนครับ รุ่นแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกโตมาก นะครับนี่ ลูกเล็กก็มีนะครับ รุ่นแรกนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ รุ่นแรกนะครับ ลูกใหญ่ มากเลยตอนนี้นะครับ น้ำหนักจะอยู่อยู่ที่สองถึง สามโลเข้าไปแล้วนะครับ สำหรับลูกนี้ครับ ใบกำลังโตเลย เนี่ยนี่รุ่นแรกนะครับ ยังโตได้อีกนะครับ อายุเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ เก้าสิบ วันนะครับ ที่บริษัทเขาเคลมมานะครับ เก้าสิบ วันนะครับ ถึงตัดได้ครับ ตอนนี้ก็ ห้าสิบเก้า วันแล้ว เหลืออีก สามสิบเอ็ด วันนะครับ ก็จะ พาท่านผู้ชมมาตัดนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสพาท่านผู้ชมมาเดินชมดูนะครับ นี่รุ่นแรกนะครับ อากาศร้อนนะครับ เนื่องจากน้ำไม่เพียงพอนะครับ อากาศร้อนมากผมเลยจำเป็นจะต้องให้น้ำนะครับ น้ำไม่เพียงพอใบของเขาก็จะเหี่ยวนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็จะไม่สวยเท่าไหร่เนื่องจากติดกับ สวนยางครับ เนื่องสวนยาง บดบังแดดนะครับ หรือว่ากินอากาศ หรือภาษาอีสานเรียกว่าหงำนะครับ <laughs> หงำ ทำให้ฟักทองไม่สวยนะครับ โดนร่ม นี่ก็น่าจะรุ่นสองครับ ลูกก็จะ โต โต น้อยกว่าลูกเมื่อกี้นิดนึงครับ ช่วงนี้กำลังโตเร็วมากนะครับ นี่ครับด้านล่าง อยู่นี่ก็หนึ่งลูกนะครับ นี่หนึ่งลูกนะครับ นู่นก็หนึ่งลูกนะครับ ถือว่า ติดเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ หนึ่งลูกนะครับ นู่นก็หนึ่งลูก มาดูรุ่นแรกอีกหนึ่งลูกนะครับ นี่ครับ นี่เป็นรุ่นสอง นี่รุ่นแรกนะครับ นี่เลยลูกสวยมากเลยครับ นี่ครับ ผลแป้นนะครับ ขึ้นภูสวยนะครับ นี่เลย หนักก็อยู่ที่ประมาณ สองสาม โลเข้าไปแล้วนะครับ ดูนะครับใหญ่เท่าไหร่นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาวัดดูนะครับ ผมนำตลับเมตรมาวัดด้วย <laughs> ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ ผ่าศูนย์กลางนะครับ นี่ครับนับจาก วัดจาก ซ้ายไปขวานะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ แต่ไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะครับ ใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับ ทางบริษัทเขาเคลมมาก็จะใหญ่ ได้ หกถึงแปด กิโลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองถึงสาม นะครับ อายุ ยังเหลืออีกเยอะนะครับ ที่จะเติบโตได้อีก ตั้ง สามสิบ วันนะครับ สามสิบเอ็ด วัน วันนี้ก็เพิ่งเข้าสู่วันที่ ห้าสิบเก้า นะครับ นี่ครับ ปลูกในพื้นที่ก็ประมาณ หนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่สองงานนะครับ นี่ครับ ไร่สองงาน รอบๆนะครับ ระยะห่างก็ สองเมตรคูณสองเมตรนะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้ โอเคครับ อากาศร้อนมากเลยตอนนี้ ห้าโมงแดดจัดมากร้อนจัดมากเลยครับ ผมก็ต้องขอตัว จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปผมจะมานำเสนออะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดติดตามให้กับช่องของพลวัฒน์ฟาร์มไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวเข้าร่มก่อนนะครับ อากาศร้อนมาก สุขสบายร่ำรวยเงินทองแข็งแรงทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ